เงิน 84,000 ดอลลาร์สำหรับของขวัญวันเกิด 16 ปี ฟุ่มเฟือยเกินไปหรือความรักของพ่อแม่ ซาราห์ มิเชล เกลลาร์นักแสดงสาวชื่อดังจากซีรีส์ Buffy the Vampire Slayer เพิ่งสร้างความฮือฮาในโลกโซเชียลมีเดียด้วยการมอบของขวัญวันเกิดครบรอบ 16 ปีให้กับลูกสาวชื่อชาร์ลอตอย่างที่หลายคนอาจมองว่าฟุ่มเฟือยเกินขอบเขต คันนั้นคือรถยนต์จี๊ป รูบิคอนสีดำเงาเงารุ่น 2025 ที่มีราคาประมาณ 84,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ 3 ล้านบาท พร้อมโบสีแดงขนาดใหญ่ผูกไว้อย่างสวยงาม แต่นี่คือจุดที่เริ่มมีความขัดแย้ง การให้ของขวัญราคาแพงขนาดนี้กับเด็กวัย 16 ปี ถือเป็นเรื่องปกติสำหรับครอบครัวดารา หรือเป็นการตั้งมาตรฐานที่ผิดๆให้กับเยาวชนยุคใหม่ ซาราและสามีเฟร็ดดี้ ปรินซ์ จูเนียร์นักแสดงจากหนัง I Know What You Did Last Summer ที่พวกเขาได้พบรักกันตั้งแต่ปี 1997 และแต่งงานในปี 2002 ได้แสดงให้เห็นว่าพวกเขาไม่เคยลืมที่จะฉลองวันสำคัญของลูกๆอย่างยิ่งใหญ่นอกจากชาร์ลอตแล้ว พวกเขายังมีลูกชายชื่อร็อกกี้ที่เพิ่งครบ 13 ปีเมื่อวันที่ 20 กันยายนที่ผ่านมา ในโพสต์อินสตาแกรมเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาซาราได้เขียนข้อความอันอบอุ่นถึงลูกสาว พร้อมแชร์ภาพถ่ายย้อนหลังตอนที่เธอกอดชาร์ลอตตอนเป็นทารกเมื่อ 16 ปีที่แล้ว เธอทำให้ฉันได้เป็นแม่ฉันเชื่อในคำพูดที่ว่าลูกสาวคือเด็กหญิงตัวเล็กๆที่เติบโตขึ้นมาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของแม่ชาร์ลอต เธอคือทั้งหมดนั้นและมากกว่านั้นเธอเข้มแข็งเป็นแรงบันดาลใจใจดีตลก เกือบจะตลกเท่าแม่ และสิ่งสำคัญที่สุดคือเธอเป็นคนพิเศษแบบที่ดีที่สุด ฉันโชคดีมากที่ได้เรียกเธอว่าเพื่อนรักและฉันตื่นเต้นไม่แพ้กันที่ในที่สุดฉันก็จะ พาได้เป็นผู้โดยสารเพียเรนซิสของเธอ แต่นี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่มองข้ามแม้จะให้ของขวัญราคาแพง แต่ซาราและเฟรดดี้กลับเป็นพ่อแม่ที่เข้มงวดอย่างไม่น่าเชื่อพวกเขาปกป้องความเป็นส่วนตัวของลูกๆอย่างเหนียวแน่นไม่ค่อยโพสต์รูปลูกๆในโซเชียลมีเดียและถ้าโพสต์ก็จะใช้อีโมจิปิดหน้าลูกเสมอยิ่งไปกว่านั้นพวกเขายังห้ามลูกๆใช้โซเชียลมีเดียและกำหนดเวลาการใช้หน้าจออย่างเข้มงวด เราเข้มงวดกว่าพ่อแม่ส่วนใหญ่ซาราเล่าให้ฟังลูกๆจะได้เวลาใช้หน้าจอเท่าที่เราเห็นว่าเหมาะสมเท่านั้น แม้ชาร์ลอตจะแสดงความสนใจในการแสดงแต่พ่อแม่ของเธอก็วางกฎเหล็กไว้เธอไม่สามารถออกหน้ากล้องได้จนกว่าจะจบมัธยมปลาย ฉันจะไม่เคยหยุดเธอจากการอยู่ในกองถ่ายแต่เธอจะไม่ได้ออกหน้ากล้องตราบใดที่ยังอยู่ใต้หลังคาเดียวกับเราจะมีความคาดหวังที่แตกต่างสำหรับเธอ ดังนั้นเธอต้องเรียนรู้ทุกอย่างก่อน ส่วนเฟรดดี้เองก็มองว่าการเป็นพ่อคืองานเต็มเวลาสำหรับเขาตั้งแต่ลูกสาวเกิดนั่นคือจุดจบของทุกอย่างสำหรับผมผมกลายเป็นพ่อแบบเต็มเวลามันไม่ใช่งานมันคือสิ่งที่ผมรักที่จะทำเขายอมรับว่าการอดทนกับลูกวัยรุ่นสองคนเป็นการต่อสู้ที่ยากลำบาก การฝึกความอดทนเมื่อเผชิญหน้ากับพลังของวัยรุ่นเป็นการต่อสู้ที่ยากมาก มันเหมือนกับออลไมท์ต่อสู้กับวายร้ายที่น่ากลัวใน My Hero Academia ระดับความยากขนาดนั้นเลยเฟรดดี้เล่าให้ People ฟังความอดทนคือพลังสูงสุดและถ้าคุณไม่มีคุณต้องฝึกมันเหมือนกล้ามเนื้อ ดังนั้นจงลงทุนเวลาเพราะมันจะช่วยให้คุณชนะการโต้เถียงทั้งหมด คำถามที่น่าสนใจคือการให้ของขวัญราคาแพงแต่เข้มงวดเรื่องการใช้ชีวิตนี่คือสมดุลที่ดีระหว่างการแสดงความรักและการสอนคุณค่าของชีวิตหรือเป็นการส่งสัญญาณที่ขัดแย้งกันถ้าคุณเป็นพ่อแม่คุณจะเลือกวิธีไหนให้ของขวัญฟุ่มเฟือยแต่สอนความรับผิดชอบหรือให้ของขวัญพอประมาณแต่เสรีในการใช้ชีวิต มาแสดงความคิดเห็นกันว่าคุณเห็นด้วยกับแนวทางการเลี้ยงดูแบบฟุ่มเฟือยแต่เข้มงวดของครอบครัวเกลล่าหรือไม่ และคุณคิดว่าเด็กวัย 16 ควรได้รับของขวัญราคา 3 ล้านบาทหรือเปล่า